สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเผยคำพูดแม่แตงโมถึงไฮโซปอผู้ชายหล่อรวยมากราบเท้ามันสะท้อนใจต้องบอกเลยว่าเรื่องราวจากคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาพบเงื่อนงำต่างๆมากมายจากบรรดาเพื่อนที่ไปล่องเรือด้วยกันที่คล้ายกับว่า5คนนั้นดูไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเท่าที่ควรรวมถึงหลังจากเกิดเหตุก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้านโดยไม่ให้สัมภาษณ์และไม่เคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นโดยเฉพาะกระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมนิดาที่โดนทัวร์ลงอย่างหนักล่าสุดทางด้านโลกออนไลน์ได้มีการตัดคลิปการสัมภาษณ์ช่วงหนึ่งของแม่แตงโมที่ได้ให้สัมภาษณ์ว่ามีผู้ชายมีฐานะหน้าตาดีมากราบเท้าคุณแม่คุณแม่ก็สะท้อนใจนะแต่เขาก็ยินดีทำต่อหน้าตำรวจได้ไหมยินดีครับได้เลยความบริสุทธิ์ใจที่เขาต้องการแสดงให้คุณแม่เห็นว่าเขาบริสุทธิ์ใจจริงๆเขาไม่ได้ทำและเขาก็ได้ไปทำบุญให้ตลอดซึ่งทำเอาชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ